สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ blueberry cheesecake sandwich นะครับของ nestle นะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นบิสกิตนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือไอ้ส่วนที่มันเป็นแป้งอ่ะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นบลูเบอรี่บดนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะรสบลูเบอรี่แต่ได้บลูเบอรี่มา เก้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะที่เหลือก็จะเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นพวกน้ำมันปาล์มนะครับน้ำตาลแล้วก็ modified wheat นะครับโอเคคราวนี้ก็จะมาชิมรสชาติครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวนี่จ้านี่จ้านะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับมันก็เขียนว่ารูปด้วยการโฆษณานะครับก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ เฮ้ยแต่กลิ่นหอมบลูเบอรี่ดีนะหอมแต่ว่าถ้าเกิดดูตามขนาดนะมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรรู้ว่าการโฆษณาคราวนี้ชิมรสชาติครับ อืม อืม เนี่ย ไม่มีกัดแล้วไม่มีตรงชั้นอย่างนี้นะ รู้ว่าการโฆษณาจริงๆอ่ะ กัดมันนึกจะเป็นแถบบลูเบอรี่อย่างเงี้ยไม่มีนะจ๊ะเนี่ยมีแต่แบบเนี่ยเป็นแบบอะไรสีม่วงๆอย่างเดียวไม่มีแบบไอ้แยมโผล่มานะฮะโอเคคราวนี้ชิมครับ อืม กัดไปครึ่งหนึ่งเจอนะครับครึ่งแรกไม่มีคราวนี้มาเจอส่วนครึ่งหลังนะ อ่ะกินมาแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับ ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆนะ ไม่ลงตัว พูดง่ายคือนะครับบิสกิตดีไหมดีนุ่มไอไอติมเนี่ยก็ค่อนข้างจะจืดนิดนึงแต่ว่าบลูเบอรี่อ่ะรสชาติอร่อยไหมอร่อยนะครับคือตอนเนี้ยปัญหาตรงนี้คือมันมีสามส่วน บิสกิตดีบลูเบอรี่รสชาติที่มันเป็นแยมเนี่ยดีแต่ว่าตรงที่มันเป็น ไอติมเนี่ยจืดซึ่งถามว่ามันมีบลูเบอรี่เนี่ยไหมมีแต่คราวนี้เขาใส่น้อยไปไงใส่ประมาณแค่หนึ่งในสี่ที่ท่านกินน่ะดังนั้นอีกสามในสี่ดูจืดๆนะครับดังนั้นคือความไม่ลงตัวถ้าเกิดสามอย่างเนี่ยเฮ้ยมันผสมมาสามอย่างตัวมันจะลงตัวไงเพราะมันกลายเป็นจืดส่วนมากนะครับสามในสี่อีกหนึ่งในสี่มันได้รสชาติลงตัวเพราะมันมีแยมบลูเบอรี่ออกมาไงดังนั้นนะครับตัวนี้ปัญหาของตัวนี้ที่กินก็คือว่า ถ้าคุณน่ะควรจะทำอ่ะให้บลูเบอรี่เนี่ยมันกระจายทุกคำที่เรากัดไงถ้าเกิดคุณทำบลูเบอรี่นะครับให้กระจายทุกคำที่เรากัดเนี่ยเฮ้ยมันมีทั้งความนิ่มนะครับของแป้งและไอติมแล้วก็แบบว่าตัดกับรสเปรี้ยวอย่างลงตัวคือพี่ฮั่นกินไปเนี่ยพี่ฮั่นบอกเลยนะพี่ฮั่นอร่อยแค่หนึ่งในสี่อีกสามในสี่ไม่อร่อยเพราะว่ากัดแล้วไม่เจอแยมบลูเบอรี่ครับมันจะอร่อยเฉพาะในส่วนที่เป็นแยมบลูเบอรี่หนึ่งในสี่เท่านั้นอีกสามในสี่อ่ะ มันก็แบบจืดอ่ะไม่มีการตัดรสชาตินะครับก็เลยว่ายังไม่ค่อยอร่อยอ่ะอันนี้คือว่าความไม่สมดุลนะครับความจริงอ่ะถ้าเกิดคุณทำแยมบลูเบอรี่ให้เจอทุกครั้งที่กัดนะเฮ้ยอร่อยนะครับเพราะส่วนประกอบมันแบบอะไรตัวนี้มันต้องเจอความ นะครับ แห้งนะครับ แล้วก็ความหวานเนี่ยตัดด้วยความเปรี้ยวมันถึงอร่อย แต่ว่า สุดท้ายอ่ะคุณใส่แยมบลูเบอรี่น้อยไปอ่ะมันก็เลยว่า อร่อยแค่หนึ่งในสี่ไงเพราะพี่อันกัดเจอแค่หนึ่งในสี่อีกสามในสี่มันก็แบบว่า เป็นไอติมแบบแซนด์วิชทั่วไปอ่ะซึ่งแบบว่ามันไม่มีความเปรี้ยวอะไรมาตัดนะครับ แต่ก็เทียบราคาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ